กราบสวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารัก ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง สล็อตเฮียหมีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Rooster Rumble นะฮะ หรือไก่แจ้คึกคะนองนะฮะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยฮะ อันดับแรกเรามาดูอัตราการจ่ายของแต่ละตัวนะฮะ อันนี้ก็สัญลักษณ์ Y scatter แล้วก็สัญลักษณ์ราคาการจ่ายแต่ละตัว ตัวคูณฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลย วันนี้เรามาด้วยทุนสองร้อยนะฮะ มาเริ่มกันที่ bet ต่ำสุดเลยแล้วกัน เบาๆครับ bet สี่ ไปฮะสิบหมุน <coughs> ยังไงยังไงฮะ อืมอ่ะเริ่มก็แตกดีแล้ว เริ่มก็แตกดีแล้ว ยังไงซีหน้าเคครับผม คูณสาม ไปฮะเบาๆ ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป โอ้แตกกันรัวเลยฮะ แตกกันรัวเลย ไปต่ออีกสิบหมุนนะฮะ ที่ bet สี่ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเฮียไม่ค่อยพูดเพราะว่าช่วงนี้แบบ ไม่สบายฮะ อากาศเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ระวังไม่สบายกันเหมือนเฮีย <laughs> สวยๆเลยฮะ สวยๆเลย รางวัลก็โตมาแล้วฮะ ครั้งที่หนึ่ง มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เพิ่ม bet ไปเลยฮะ ที่ bet แปดครับผม ไปครับสิบหมุน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ อย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้ อ่า เข้าฟรีซะแล้ว คลิปนี้เราทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานนะฮะ ไม่แนะนำหรือชักชวนให้ทุกคนเล่นตาม ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้ว ทางเราก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้นะฮะ ติดตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเฮียจะแปะไว้ให้นะฮะ ไปครับ ยังยังค่อยๆไป แตกเล็กแตกน้อยกันไปนะฮะ โอ้โห หน้าวาย สวยๆ มาอีกครับ มาอีก เออ แตกเล็กแตกน้อย กินเล็กกินน้อยกันไป รางวัลก็โตมาอีกแล้วนะฮะ สามพันนะฮะ เมื่อกี้ เรามาด้วยทุน สองร้อยบาทนะครับผม ยังไงซิยังไงซิ นะฮะรางวัลรวม นะฮะเพิ่ม bet กันต่อไปเลยอย่าช้าอย่าช้าไปที่ bet ยี่สิบครับผมไปครับสิบหมุน ไปกันเรื่อยๆยาวๆเลยนะฮะ ไปครับผม อย่ารอช้าครับอย่ารอช้า ยังไงซิยังไงซิ โอเคฮะเพิ่ม bet ไปที่สามสิบสองฮะสิบหมุนไปต่อเลยยาวๆ ตอนนี้เงินรวมอยู่ที่ห้าพันนะฮะไปต่ออีกสิบหมุนนะครับผม เพื่อนๆคนไหนอยากให้เฮียเล่นเกมวันไหนก็คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะหรือมีเรื่องปรึกษาอะไรก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะอ่านทุกอย่างเลยนะฮะ ยังไงซิยังไงซิ อย่าลืมนะคะว่าเรามีแจกเครดิตฟรีทุกวันนะฮะให้ทุกคนและเพื่อนๆได้เข้ามาร่วมสนุกกัน ไก่ตีไก่ตี ยังไงซิ เอ้ยมาอีก เออเข้ามาอีก รางวัลก็โตมาอีกแล้วนะคะผม ยังไงซิยังไงซิ นิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ ไปฮะไปต่อเพิ่ม bet ไปเลย กำไรเราเริ่มมาแล้วไปที่ bet สี่สิบเลยนะฮะไปครับสามสิบหมุนไปเลยดีกว่ายาวๆ อย่านิ่งฮะอย่านิ่ง ไปฮะไปฮะโอ้โห สวยๆอ่ะคอมโบ โอ้โห รางวัลก็โตมาอีกแล้วครับผมหมาจริงๆวันนี้ วันนี้จะเป็นวันของเฮียนะฮะ เวลาที่เฮียเล่นก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะครับผม ไปฮะอย่านิ่งอย่านิ่งอย่างนี้ฮะ scatter เข้าอีกแล้วครับผม เริ่มเลยเริ่มเลย ยาวๆไปฮะยาวๆไป ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะมีขัดคอบ้างนิดหน่อย ยังไงซิยังไง สิ อย่านิ่งนะเอาเออคูณสิบไปดิ คูณสิบสองอ่ะหลอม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 เลย หลอมหลอมเลย ไปฮะคูณสิบสี่โอ้โหไก่นี่ตีดีจริงๆยาวๆไปฮะเพิ่มเบ็ดกันเลยดีกว่า ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วไปฮะที่เบ็ดร้อยยี่สิบเลย เบาๆกันเบาๆกัน ยังไงสิแตกได้แตกดีแตกได้แตกดี ยังไงอะยังไง ค่อยๆไปค่อยๆไปนะผม ไปต่ออีกสักสามสิบหมุนเลยแล้วกันฮะที่เบ็ดร้อยยี่สิบ โหหน้าวายแตกสวยๆอะครับผมหน้าเจมาอีกแล้วโอ้โหหน้าสิบ ไปฮะยาวๆ อย่านิ่งครับอย่านิ่ง <coughs> ยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับผม เบาๆตอนนี้เรามาอยู่ที่สองหมื่นเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า อย่ายอมอย่ายอมไปเลยฮะเบ็ดสองร้อยยี่สิบ สามสิบหมุนเบาๆครับผม ยังไงซิยังไงซิ ไปฮะหมุนฟรีมาอีกแล้ว หมุนฟรีดีจริงๆ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะอย่านิ่งโห ที่ผมเงียบผมก็ลุ้นไปด้วยนะเนี่ย เอ้ย เบาๆเบาๆ ค่อยๆคูณไป ไปเออแตกรัวๆไปเลยรางวัลก็โตนะฮะหมื่นมาแล้วนะฮะ ยังไงต่อสิยังไงต่อสิ มาอีกแล้วนะฮะรางวัลก้อนโตนะฮะโอ้โหมาไม่แผ่วเลย เอ้ย มาดูซิว่าวันนี้เฮียจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผม เราจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่า มาขนาดนี้แล้วก็เพิ่มเบ็ดไปเลยนะฮะ สักสี่ร้อยเลยฮะไปต่อครับสิบหมุนเอ้ยสามสิบหมุนดีกว่าไป ยาวๆเลยดีกว่า ยังไงซิยังไงซิ ยังนิ่งอยู่ไหม หมุนฟรีมาอีกแล้วฮะ free spin เข้าดีจริงๆไปเริ่มเลยเริ่มเลย อย่านิ่งฮะอย่านิ่ง <coughs> ไม่นิ่งฮะโอ้โหมาเรื่อยๆเลยฮะมาเรื่อยๆเลย มายาวๆฮะยาวๆกันไปเลยฮะจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้ free spin เข้าอีกแล้วเข้าดีจริงเลยนะฮะ บวกไปอีกสักแปด <coughs> อาเจครับผม สามนิ้วสามนิ้ว คูณสิบสี่นะคะจังหวะนี้ <coughs> รางวัลรวมอยู่ที่หมื่นห้าแล้วนะครับผม ขณะนี้เราก็ อย่าหยุดที่ตรงนี้เลยครับเพิ่มเบ็ดไปเลยฮะ เราต้องขยับเบ็ดกันบ่อยๆฮะไม่งั้น เงินมันจะไม่สวิงฮะไม่งั้นเราก็จะแย่เอาแต่ว่าต้องเล่นกันอย่างมีสตินะครับผม อย่าโลภมากนะโอ้ free spin เข้ามาอีกแล้วไปเลยฮะยาวๆไป ไปกันยาวๆเลยฮะวันนี้ อย่าลืมนะคะว่าทางเรามีกิจกรรมแจกฟรีให้ เพื่อนๆได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะฮะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะใต้คลิปเลยโอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว มาดีจริงๆเลยวันนี้ ทุนสองร้อยตอนนี้มาที่แสนแล้วนะฮะ เราจะไม่อยู่เฉยนะฮะเราจะไม่อยู่เฉย ไปต่อกันยาวๆเลยนะครับผม เรามารวมโอ้โหเจ็ดหมื่นแล้วตอนนี้สนนราคาอยู่ที่แสนสองครับผม เพิ่มเบ็ดไปเลยฮะจังหวะนี้อั้นไปเลยฮะสองพัน อย่าได้ยอมอย่าได้ยอมสิบหมุนเบาๆ ไปยาวๆแล้วเราจบที่เท่าไหร่นะฮะ ดูสิดูสิดูสิ ยังยังเออแตกกันยาวๆเออ แตกกันอีกเออคูณตีตียาวๆเออ ตียับยับเอ้ยรางวัลก็โตแสนห้าครับน้องๆ จะต่ออีกสิบหมุนเลยครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวดูซิดูซิดูซิ เฮ้ย scatter เข้าฟรีจังหวะสุดท้าย สุดยอดไปเลย หมุนฟรียาวๆฮะหมุนฟรียาวๆเลย เริ่มเลย ดูซิดูซิ ยังไงครับยังไงครับผม free spin รอบนี้จะยังไงฮะ ยังไงฮะยังไงฮะ คูณสิบหกครับผม ไปอีกโอ้โหรางวัลก้อนโตครับห้าหมื่นน้องๆ ยังไงซิยังไงซิ คูณยี่สิบ มาอีกไหมมาอีกไหม โหรางวัลรวมห้าแสนอ่ะเพื่อนๆ โห สนนราคาเราทุนสองร้อยมาที่เจ็ดแสน สุดยอดจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงเฮียก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ขอจบคลิปไปก่อนนะฮะเรามาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ เข้ามาร่วมกิจกรรมก็ได้ทุกวันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ